ตอนที่ 1881 โดยฝ่ามือใหญ่ที่มีขนาดเท่ากับหินโม่นี้ ดูเหมือนว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะโกรธหลินเทียนเป็นอย่างมาก โดยเสียงกัมปนาทที่ดังขึ้น ไม่ว่าฝ่ามือใหญ่จะพุ่งผ่านไปที่ไหน มิติโดยรอบก็ถึงกับพังทลายลง ซึ่งสามารถสัมผัสได้ว่ามันทรงพลังขนาดไหน แม้เขาจะตอบสนองต่อการกระทำนี้ แต่การแสดงออกของหลินเทียนก็ไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย เขายกมือขึ้น แล้วตบสวนกลับไปอย่างสบายๆ ฟุบ เลือดได้สาดกระเซ็นไปทั่วพื้นที่ ในขณะที่ผู้บ่มเพาะของแดนแห่งเทพผู้สร้าง ได้ถูกบดขยี้ฝ่ามือจนแหลกเป็นชิ้นๆ ก่อนที่พลังทำลายล้างดังกล่าว จะแผ่ลามไปทั่วร่างกายของอีกฝ่าย ก่อนที่มันจะระเบิดออกทั้งหมด จนเหลือเพียงจิตวิญญาณของอีกฝ่าย ที่พุ่งหลบการโจมตีของหลินเทียนออกมา ขณะที่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ซึ่งการแสดงออกของอีกฝ่ายในตอนนี้ก็พลันดุร้ายเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นก็ปรากฏร่องรอยความหวาดกลัวขึ้นในแววตาของอีกฝ่าย ในเวลาเดียวกัน หลินเทียนก็ได้ลงมืออีกครั้งอย่างรวดเร็ว ก่อนจะพุ่งตบออกไปอีกครั้ง ฟุบ ในขณะที่จิตวิญญาณของอีกฝ่ายได้ระเบิดออก ก่อนที่มันจะสลายหายไป ซึ่งภาพนี้ก็ทำให้ผู้บ่มเพาะที่อยู่ใกล้ๆ หรือก็คือผู้บ่มเพาะจากเผ่าพันธุ์ต่างๆ ที่เข้าสู่ดินแดนทดสอบแห่งนี้ ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาได้แต่รู้สึกตกตะลึง เพราะนี่คือชี่เฉียนถุนจากดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในด้านความแข็งแกร่งทางกายภาพ แถมยังอยู่ขั้นปลายของเขตแดนเทพสวรรค์ แต่อย่างไรก็ตาม อีกฝ่ายกลับพ่ายแพ้กับมนุษย์จากดินแดนภายนอก ซึ่งใกล้ๆกันนั้น ก็ยังมีตัวตนที่แข็งแกร่งจากดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง ซึ่งพวกเขาก็ได้แต่แสดงท่าทีประหลาดใจออกมาเช่นเดียวกัน หลินเทียนไม่ได้สนใจกับเรื่องนี้ ก่อนที่เขาจะพาจระเข้เบญจธาตุและเสือไทสูเดินทางไปยังหุบเขาทงเทียนต่อไป เจ้ากล้าทำตัวยโสภายในดินแดนแห่งเทพผู้สร้างของพวกข้า และยังคิดจะจากไปเฉยๆอย่างนั้นหรือ สังหารมันซะ มีน้ำเสียงอันเย็นยะเยือกพลันดังขึ้น ใกล้ๆกันนั้น มีบุรุษที่แข็งแกร่งจากดินแดนแห่งเทพผู้สร้างมากมาย เข้ามาล้อมรอบพวกเขาเอาไว้ ซึ่งทั้งหมดมีอยู่ 10 กว่าคน ซึ่งล้วนแล้วแต่ปลดปล่อยกลิ่นอายปีศาจที่น่าสะพรึง ซึ่งบุคคลเหล่านี้ไม่ได้กล่าวอะไรให้มากความ หลังจากที่พวกเขาปรากฏตัว พวกเขาทั้งหมดก็ได้ปลดปล่อยการโจมตีของระดับเทพสวรรค์ขั้นปลายออกมา ทันใดนั้นคลื่นพลังแข็งแกร่งมากมายหลายสิบสายก็ได้พุ่งเข้ามา ซึ่งประสานไปด้วยกลิ่นอายปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวราวกับจะสามารถบดขยี้ได้ทุกสรรพสิ่ง พวกเจ้ากำลังลนหาเรื่อง หลินเทียนได้พูดออกมาอย่างเย็นชา ก่อนที่เขาจะโบกมือขึ้น พร้อมกับปรากฏคลื่นกระบี่สีทองขนาดใหญ่ คลื่นกระบี่สีทองได้ส่งเสียงคำรามกึกก้อง พร้อมกับบดขยี้พลังโจมตีของผู้บ่มเพาะเหล่านี้ในทันที และในเวลาเดียวกันนั้น พลังจากคลื่นกระบี่ดังกล่าว ก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลง ก่อนที่มันจะยังคงพุ่งตรงเข้าหาผู้บ่มเพาะเหล่านี้ พร้อมกับปะทะเข้าใส่พวกเขาอย่างจัง ก่อนจะทำให้พวกเขาต้องกระเด็นออกไปไกลด้วยความรู้สึกตกตะลึง พร้อมกับกระอักเลือดออกมาคำโต ซึ่งนี่ก็ส่งผลให้ผู้บ่มเพาะจากดินแดนแห่งเทพผู้สร้างมากมายต้องตกตะลึงค้าง พร้อมกับผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบมากมายได้แต่ยืนอึ้งเช่นเดียวกัน พอด้วยกระบี่เล่มเดียวที่ถูกควบแน่นขึ้นกลับโจมตีผู้บ่มเพาะเขตแดนเทพสวรรค์ขั้นปลายหลายสิบคนจนต้องกระอักเลือดออกมา นี่มันเป็นพลังต่อสู้แบบไหนกัน เขาเป็นนายน้อยจากเผ่าพันธุ์ไหนในบรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งหมด ข้าไม่รู้ ในบรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งหมดข้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของบุคคลผู้นี้มาก่อน กลุ่มผู้เข้าร่วมการทดสอบจากทุกเผ่าพันธุ์ได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน หลินเทียนสามารถโจมตีผู้บ่มเพาะจากดินแดนแห่งเทพผู้สร้างหลายสิบคนด้วยการโจมตีเดียว แต่เขาก็ไม่ได้สังหารผู้คนเหล่านี้ ก่อนจะเรียกจระเข้เบญจธาตุและเสือไทสูเพื่อมุ่งหน้าตรงไปยังทิศทางที่ตั้งของหุบเขาทงเทียนอีกครั้ง หยุด น้ำเสียงไม่แยแสพลันดังขึ้น ในขณะที่มีร่างสองร่างยืนอยู่ด้วยกัน พวกเขาเป็นตัวตนระดับราชาเทพ ขณะที่เฝ้ามองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ไกลๆ ซึ่งสังเกตเห็นหลินเทียนที่สังหารคนของพวกเขาก่อนหน้านี้ แถมภายใต้กระบี่เดียวของหลินเทียนก่อนหน้านี้ยังทำให้ผู้บ่มเพาะของพวกเขาหลายสิบคน ต่างก็ได้รับบาดเจ็บภายใต้การโจมตีเดียวนี้ เขาคือชายที่มีร่างผอมบาง พร้อมกับดวงตาที่เต็มไปด้วยประกายแสงสีม่วง ในขณะที่เส้นผมสีฟ้าเป็นประกายเงางาม นี่คือนายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี่ ว่ากันว่าอีกไม่นาน เขาก็จะสามารถทะลวงสู่เขตแดนเทพสวรรค์ขั้นปลายได้แล้ว นายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี่อยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือ ผู้แข็งแกร่งแห่งดินแดนแห่งเทพผู้สร้างมากมาย ต่างก็ต้องตกตะลึง ขณะที่พวกเขาได้แต่จ้องมองออกไปทางนายน้อยของถ้ำจิวหลีด้วยความหวาดกลัว เจ้าจะจัดการด้วยตัวเองอย่างนั้นหรือ บนท้องฟ้ายังมีอีกร่างหนึ่งจ้องมองออกมาด้วยดวงตาสีเขียว พร้อมกับกลิ่นอายชั่วร้าย ซึ่งทำให้ผู้คนโดยรอบสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันเย็นเยือก ซึ่งการปรากฏตัวของอีกฝ่ายนี้ มันก็ทำให้ผู้บ่มเพาะทั้งหลายของดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง มีท่าทีตกตะลึงอีกครั้ง นี่คือนายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิต นี่เขาก็อยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นหรือ เช่นเดียวกับนายน้อยแห่งถ้ำจิวลี กล่าวกันว่าเขากำลังจะทะลวงสู่เขตแดนราชาเทพ ในขณะที่ผู้บ่มเพาะทั้งหลายได้แต่รู้สึกตกตะลึง เพราะพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าตัวตนทั้งสองนี้จะมาปรากฏตัวที่นี่พร้อมๆกัน ในขณะที่ถ้ำจิวหลีและเผ่าหนอนไหมโลหิต ต่างก็เป็นหนึ่งในขุมพลังทั้งห้าที่แข็งแกร่งที่สุดภายในดินแดนแห่งเทพผู้สร้างนี้ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับพวกเขาที่จะแปลกใจหลังจากเห็นการปรากฏตัวของนายน้อยทั้งสองขุมพลังนี้ ในขณะที่ประกายแสงสีม่วงที่ปกคลุมดวงตาของนายน้อยแห่งถ้ำจิวหลีพร้อมกับคลื่นพลังสีม่วงที่ปกคลุมรอบกายของอีกฝ่าย ซึ่งดูเหมือนจะทำให้ผู้คนโดยรอบสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของอีกฝ่าย ในขณะที่ผู้คนเหล่านี้ไม่ได้รู้สึกว่าพวกเขาดูแปลกประหลาดเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่อีกฝ่ายจะกล่าวกับนายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหม ข้าอาจจะไม่ต้องลงมือทำอะไรเลยก็เป็นได้ ในขณะที่ดวงตาของอีกฝ่ายได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับพูดออกมาอย่างใจเย็นว่า เจ้าถือเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก ข้าชื่นชอบในตัวเจ้า เจ้ายินดีจะมาเป็นผู้ติดตามของข้าหรือไม่ และข้าจะไม่สังหารเจ้า ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกมา เหล่าผู้บ่มเพาะของดินแดนแห่งเทพผู้สร้างที่อยู่รอบๆก็ต้องตกตะลึงอีกครั้ง นี่นายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี่ต้องการที่จะรับคนจากต่างแดนอย่างนั้นหรือ เหล่าผู้บ่มเพาะทั้งหลายได้แต่รู้สึกตกตะลึง ภายใต้สถานการณ์นี้ ผู้บ่มเพาะจากเผ่าพันธุ์ต่างๆบางคนก็รู้สึกตกตะลึงเช่นเดียวกัน แม้แต่นายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหม ก็ยังรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เพราะเขาไม่เคยคิดเลยว่านายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี่จะต้องการรับหลินเทียนเป็นผู้ติดตามเช่นนี้ ในขณะที่หลินเทียนเหลือบมองออกไปทางอีกฝ่าย โดยที่ไม่กล่าวอะไรสักคำ ก่อนที่เขาจะหันไปเรียกจระเข้เบญจทัศและเสือไทสู่ แล้วหันหลังไปจากที่แห่งนี้ ซึ่งนายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี่นั้นน่ากลัวจริงๆ แถมอีกฝ่ายยังทำให้เขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคาม แต่มันก็เพียงแค่นั้น เพราะเขาไม่ได้สนใจอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย นี่มันเป็นทัศนคติแบบไหนกัน ขณะเผชิญหน้ากับนายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี่ อีกฝ่ายยังกล้าที่จะทำเช่นนี้ เจ้าคนต่างถิ่นช่างหยิ่งยโสนัก ใส่หาความตาย เพราะเมื่อเห็นว่าหลินเทียนไม่ตอบรับคำขอของนายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี่ แถมยังหันหลังจากไปดื้อๆ มันจึงทำให้ผู้บ่มเพาะทั้งหลายของดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง ต่างก็แสดงสีหน้าเย็นชา ซึ่งสิ่งนี้มันแสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายหยิ่งยโสขนาดไหน การรับคนของเจ้าล้มเหลว เขาดูไม่สนใจเจ้าเลย นายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิตได้ยิ้มอย่างชั่วร้าย ในขณะที่เขาหันมาพูดกับนายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี่ด้วยท่าทีล้อเล่น เกี่ยวกับคำพูดล้อเล่นของนายน้อยแห่งเผ่าหนอนไหมโลหิต ท่าทีของนายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย ซึ่งเขายังคงเฉยเมยต่ออีกฝ่าย ทางเลือกเดียวที่เหลือในตอนนี้ คือเจ้าต้องตาย นายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี่ได้กล่าวขึ้น ทันทีที่คำพูดของเขาจบลง ทันใดนั้นสายลมและหมู่เมฆก็พัดเข้าหาพื้นที่แห่งนี้จากรอบทิศทาง ก่อนที่กลุ่มแสงสีม่วงจะพวยพุ่งออกมาจากทุกทิศทาง ในขณะที่กลุ่มหมอกสีม่วงพวยพุ่งออกมากลิ่นไออันน่าสะพรึงก็แผ่ปกคลุมออกไปโดยรอบ ซึ่งทำให้ผู้บ่มเพาะของทั้งสองเผ่าพันธุ์ในสถานที่แห่งนี้ ต่างก็ยืนตัวสั่นสะท้าน หลังจากที่สัมผัสได้ถึงแรงกดดันอันทรงพลังราวกับว่ามันสามารถผนึกทุกสรรพสิ่งโดยรอบเอาไว้ได้ พอแม้แต่จิตวิญญาณของพวกเขาก็ยังอดที่จะสั่นไหวไม่ได้ ในขณะที่กลุ่มหมอกสีม่วงยังคงพุ่งตรงเข้าหาหลินเทียน ในขณะที่หลินเทียนได้หยุดเท้าลง ก่อนจะหันศีรษะมองออกไปทางนายน้อยแห่งถ้ำจิวหลีเล็กน้อย ในขณะนี้เองเขาสัมผัสได้ว่ามีคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวไหลเข้ามาจากทุกทิศทุกทางราวกับมันกำลังจะบดขยี้เขา ข้าให้โอกาสเจ้าแล้ว แต่เจ้ากลับเพิกเฉยต่อมัน นายน้อยแห่งถ้ำจิวหลีได้กล่าวออกมาด้วยท่าทีเฉยเมย หลังจากที่คำพูดของเขาจบลง กลุ่มหมอกสีม่วงที่ปลดปล่อยออกไปรอบๆก็ได้กดทับเข้าใส่หลินเทียนในทันที ตายไปซะ มันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญจากนายน้อยแห่งถ้ำจิวหลี แต่เขากลับปฏิเสธ นี่จึงถือเป็นบาปร้ายแรง การสังหารเขาได้ตรง จึงถือว่าเขาได้รับความเมตตามากแล้ว เหล่าผู้บ่มเพาะมากมายจากดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง ได้กล่าวออกมาอย่างเย็นชา ในขณะที่กลุ่มหมอกสีม่วงกลุ่มใหญ่ เพียงพริบตา มันก็ได้เข้าปกคลุมหลินเทียนเอาไว้ จงสลายไปซะ ในเวลานี้เอง หลินเทียนได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา พร้อมกับคลื่นสายฟ้าสีม่วงที่ถูกปลดปล่อยออกมารอบร่างกายของเขา และด้วยพลังจากสายฟ้าอันทรงพลังนี้ มันก็ได้บดขยี้กลุ่มหมอกสีม่วงจนแหลกเป็นชิ้นๆ พร้อมกับคลื่นสายฟ้าสีม่วงที่ได้พุ่งตรงเข้าหานายน้อยแห่งถ้ำจูลี